ตอนนี้ก็จะ อาบน้ำให้ก้าแล้วไม่อาบน้ำ2 วันแล้วไม่อาบน้ำ เห็นมีตัวมัดอยู่ก็เลยอาบน้ำให้ก้าก่อน อยู่หันละก้า กาอยู่หันแป๊บเดียว กาเอาน้ำก่อนกา คือกาเห็นมัดมีมัดอยู่กา3-4 ตัว เลยอาบน้ำให้กาก่อน กา อาบน้ำเร็ว ต้องไปให้หมอหนึ่งนี่ บ่ฮอนดอก นั่งลง นั่งลงเร็วนั่งลง กานั่งลงกานั่งลงโอ้มันใหญ่อยู่แล้วเนาะหมอหนึ่งมันบ่ปานใดแล้ว อาบสดๆเลยกาเดี๋ยว นั่งลงนั่งลงเร็ว มัดขึ้นบ่ไหวแล้ว กล้าบ่อาบน้ำสองมือมัดขึ้นเลย นี่ตัวยังไงมัดนะ อาบแล้วก็ดีทาแป้งกันมัดให้ ทีนึง อาบสบายเนาะ กลาง ไปดิ อ้าวสุดท้ายก็อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวความหมอเพิ่นความหมอเอา ลาดความหมออึ๊บ นี่ ความหมอลูกความหมอ เดี๋ยวก่อน ชึบ อ่ะบายบายกล้องก่อนบายบายก่อนแล้ว บายบายก่อนแล้ว มาแล้ว กาอาบน้ำแล้ววางเสียแล้วลูกนะ บ่ค่อยดื้อเมื่อก่อนนี่ใจให้เฮาที่ว่าเฮาอาบน้ำให้ จะให้หลวงตาไปไม่ค่อยดื้อมันใดหูจักความดู ไปต่อไปก็จะไปทาแป้งหมัด ทาแป้งกันหมัดบัดนี้